สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ No One Survived นะคะ เราจะมาทำคลิปไฟกันนะคะ ระบบไฟฟ้าเนาะ ตามนั้นนะคะทุกคน ก็เริ่มแรก ตอนแรกดิฉันกะว่าดิฉันจะไม่ติดตั้งไฟเลย เพราะรู้สึกว่าดิฉันปรับแสงเกมได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาทำกันก็ อันนี้จะปลดล็อก skill อ๋อ ใช้ electric โอเค เราต้องไปเอาสายไฟฮะ สายไฟมาเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจบคลิปนี้อาจจะไปฟาร์มนะฮะ โอเค พอไหมเนี่ยสายไฟ เราไม่ได้เก็บสายไฟมาเลยนะ เพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้แบบ กลัวมันรกน่ะ กดฮะ ปลดล็อกนะฮะ ก่อนอื่นต้องเรียง skill เคยบอกไปแล้วเนาะ อันนี้เราก็ปลดล็อกทิ้งไว้หมดเลย ส่วนระบบไฟ wall lamp เราเอา chandelier ดีกว่าไหม เดี๋ยวลองติดตั้งดู เคยติดตั้งใน part ซีรีส์แรกคือมันสว่างเกินไปน่ะ นี่ของจริงมันสว่างเกินไปนะ chandelier ลองแค่นี้ดีไหม แค่นี้ก่อน ก็คือใช้ wire โห wire glass and iron นะ iron เราไปตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวไปเปิดประตูเข้าไป เดี๋ยวโชว์นิดนึง พอดีเราแยกเก็บของเราเพิ่มนะคะ เนื่องจากคลิปนี้น่าจะเกิดจะทำหลังจากที่ไป military base มา เราได้กระสุนได้ของมาเยอะมาก เราเลยตัดสินใจแยกทุกอย่างนะคะ เพื่อให้แบบว่าเป็นกิจลักษณะนะ glass อันนี้เป็น steel ฮะ นี่ อันนี้เป็นอลูมิเนียม ก็เก็บอย่างนี้ดีกว่า เวลาใช้มันจะได้แบบว่า ง่ายกว่านะฮะ แล้วก็เอาอะไรนะ glass อยู่ตรงนี้นะ โอเค เอามาก่อน โอเคฮะ เริ่มจากอันนี้เนาะ น่าจะใช้อันเดียวกัน กด F ฮะ แล้วก็ use switch ก็ connect กับ solar ไป open เนี่ย มันสว่างเกินไปปะแล้วทีนี้เรามาทำ switch กันฮะ จะได้ปิดทีเดียว จะได้ connect ทีเดียว อันนี้ switch นะ switch ติดตรงนี้ไหม Electric plastic โอเค เราไปเอา electric กับ plastic กัน plastic นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ open 01 เนาะ F to switch เดี๋ยวเราลอง connect นี่ก่อนนะฮะ โอเค connect อันนี้แล้วนะฮะ 01 EU switch open โอเค แล้วก็ F to switch นี่ปิดไฟอย่างนี้ เอาไว้เปิดปิดไฟในบ้านนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาทำอันนี้อีกอันหนึ่ง จะได้เปิดตอนกลางคืนทีเดียว โอ้โห สายไฟเปลืองมากเลย เราต้องเริ่มไปเก็บสายไฟละ อาจจะกลับไปฟาร์มที่โกดังนะคะ ไปเช็คของเหมือนเดิม เดี๋ยวไปด้วยกัน อันนี้เราก็ Electric ต่อด้วย Solar แล้วก็ Switch Connect ง่ายไหมฮะ นี่ แล้วก็เราก็เปิดสว่างไหม แล้วก็ปิดกด F นะ โอเคไหมฮะ ประมาณนี้ ส่วน เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นวอลนะ น่าจะติดข้างนอกมากกว่านะ แล้วก็เสาไฟ outdoor เนี่ย เราควรทำไหม โหมันใช้ของเยอะมากเลยว่ะทุกคน จริงๆ chandelier ก็ ไปติดตรงนี้ เสียงผึ้งนะ เอาวอลดีกว่าตรงนี้ไหม glass มันถึงไฟฟ้าเราหรือเปล่าประเด็นนะเดี๋ยวลองสร้างดูก่อนเนาะ ติดได้หรือเปล่าคะตรงเนี้ย มันสว่างมากเลยว่ะทุกคน อันนี้โคตรสว่างเลย เอาจริง ใช้ดีไหม เปลืองน่ะ ไม่อยากทำเลย เรามี wire ไม่พอเดี๋ยวไปเอามาก่อน ไปฮะ ไปเอาสายไฟ หมดแล้วเนี่ย wire เนี่ย เดี๋ยวไปฟาร์มมาใหม่ ยังไงถึงไม่อยากจะเดินนะ มันเปลืองนะ แต่ก็ถ้าไม่ใช้ก็มืดชิบโป้งเลย โอเค เดี๋ยวลอง connect ดูก่อน connect ได้นะ เรา connect กับ switch ไม่เอาดีกว่า อยากทำสวิตช์ตรงนี้ไปเลยอะสำหรับข้างนอกบ้านอะ งั้นเดี๋ยวเราสร้างตรงนี้แล้วกันเนาะ สวิตช์สำหรับนอกบ้านเนาะ เดินไปเราก็ปิดตรงนี้ โอ้โห ไม่พอนะคะ ไม่พอ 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 น่าจะหมดละ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่าเราทำไฟได้ไหม rubber เรามีพอหรือเปล่า ทองแดง เดี๋ยวเราผลิตเองแล้วกันนะคะ ทองแดง ทองแดงเรายังไม่ได้ย้ายนะ ทองแดงเรามีเยอะ ทำไปเลย ทุกคนรอนิดนึงนะ ทำสายไฟเองเลย น่าจะนานหน่อย เดี๋ยวเลื่อนไป บรึ๊บ อุ้ยเรามีตรงนี้อยู่นี่ อ่ะ เราทำค้างไว้นี่หว่า อ่ะ ไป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  เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็น 02 นะ save open ไปฮะ ไปเชื่อมอันนั้นกัน Open สว่างจ้าเลยปะล่ะ Connect กับ 02 นะ Connect กับอันนี้ โอเค เดี๋ยวลองปิดดูนะ มันสว่างจ้าเลยตรงเนี้ยเห็นนะ แค่นี้ก็พอนะ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน ปิดไหม ปิดแล้วนะจ๊ะ โอเค เราเชื่อมละ เดี๋ยวเราทำอีกสักอันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเกิดเจ้าซอมบี้มาเนี่ย มันจะได้ไอ้นี่ไง โอ้โห เอ็ดเค มันเปลืองมากเลยทุกคน เปลืองสายไฟมากเลยนะคะ ไปเอาสายไฟ ส่วนใครจะสร้างอะไรยังไงดีไซน์ตามใจเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เอาจริงๆ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้มันสร้างไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้ ค่ะ สำหรับไฟของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน งั้นเราไปดีกว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ถ้าสงสัย น่าจะทำเหมือนกันกับทุกมุมนะคะ ไม่น่ายากเนาะ สร้างประมาณนี้ ก็พอ นี่ โอเคฮะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย